สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาคุณผู้ชมมาทำความรู้จักกับกองทุนพัฒนาไฟฟ้า ที่จะช่วยพัฒนาคุณภาพชีวิตให้กับพี่น้องโดยรอบชุมชนโรงไฟฟ้ากันค่ะ โครงการประเภทไหนจะรับการจัดสรรเงินจากกองทุนไฟฟ้า และชุมชนจะมีส่วนร่วมได้อย่างไร วันนี้เราจะมาพูดคุยกับรองเลขาธิการสำนักงานคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงาน คุณฤดี ภริงคารค่ะ สวัสดีค่ะท่านรองค่ะ
สวัสดีค่ะคุณแยม
ค่ะ กองทุนพัฒนาไฟฟ้านั้นมีภารกิจมีบทบาทมีหน้าที่อย่างไร แล้วก็มีความสำคัญอย่างไรบ้างคะท่านรอง
ค่ะกองทุนพัฒนาไฟฟ้านะคะอยู่ภายใต้สำนักงานคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานนะคะแล้วก็จริงๆวัตถุประสงค์ของกองทุนพัฒนาไฟฟ้าเองเนี่ยมีหกวัตถุประสงค์วัตถุประสงค์แรกเนี่ยของกองทุนพัฒนาไฟฟ้าเนี่ยมันก็เป็นเรื่องของการที่ ชดเชยรายได้ระหว่างการไฟฟ้าระหว่างกันนะคะก็สืบเนื่องจากว่าปัจจุบันเนี่ย นโยบายรัฐเนี่ยค่าไฟเราเนี่ยทั่วประเทศราคาเดียวกันหมดนะคะแต่ว่าต้นทุนเกี่ยวกับไฟฟ้าเนี่ยไม่ว่าจะระบบสายส่งระบบสายจำหน่ายเนี่ยมันราคาไม่เท่ากันต้นทุนค่าไฟเนี่ยต่างจังหวัดเนี่ยจะสูงกว่ากรุงเทพอยู่แล้วแต่นโยบายรัฐบาลเนี่ยถ้าผู้ใช้ไฟประเภทเดียวกันอัตราค่าไฟต่อหน่วยเนี่ยมันจะราคาเท่ากันทั่วประเทศเพราะฉะนั้นมันก็เลยต้องมีกองทุนเนี่ยเป็นกลไกนะคะที่จะส่งผ่านรายได้ระหว่างกันระหว่างการไฟฟ้านครหลวงกับการไฟฟ้าภูมิภาคนะคะ ส่วนวัตถุประสงค์ที่สองเนี่ยก็เป็นเรื่องของการค่าปรับเวลาสั่งเดินเครื่องค่าไฟแพงที่ผ่านมาเนี่ยไอ้กลไกตรงนี้เรามีการใช้อะไรบ้างอย่างกรณีช่วงโควิดเนี้ยการใช้ไฟมันจะต่ำนะคะเพราะฉะนั้นคนที่คุมศูนย์ควบคุมเนี่ยก็จะต้อง ลดปริมาณการผลิตไฟฟ้าลงก็ต้องสั่งเดินเครื่องให้มันปริมาณเนี่ยให้มันเหมาะสมนะคะแล้วก็เชื้อเพลิงอย่างคุณแยมก็น่าจะรู้แหละว่าไอ้แก๊สธรรมชาติมันราคาแพงที่ผ่านมาแล้วก็แก๊สก็ไม่เข้ามาด้วยเพราะฉะนั้นเขาก็ต้องสั่งเดินเครื่องโดยอาจจะใช้น้ำมันซึ่งมันจะถูกกว่ามันก็คือใช้ กลไกตรงนี้นะคะแล้ววัตถุประสงค์ที่สามเรื่องการพัฒนาชุมชนในพื้นที่รอบโรงไฟฟ้านะคะก็คือที่มาอันนี้เนี่ยเนื่องจากว่าโรงไฟฟ้าไปตั้งที่ไหนชุมชนที่ใกล้โรงไฟฟ้าต้องได้รับประโยชน์ได้รับสิทธิประโยชน์ได้รับการพัฒนานะคะในด้านต่างๆนะคะเจ็ดด้านการส่งเสริมพลังงานหมุนเวียนที่ผ่านมาเนี่ยเราก็มี ในเรื่องของงานวิจัยเราก็ส่งเสริมเยอะแล้วพลังงานหมุนเวียนที่ผ่านมา คุณแจมจะเห็นว่าค่าไฟเนี่ยค่อนข้างแพงเราก็มีการช่วยหน่วยงานรัฐเพื่อในอนาคตเนี่ยเขาจะได้ลดค่าไฟพวกนี้เราก็ส่งเสริมพลังงานหมุนเวียนไม่ว่าจะให้เงินโรงพยาบาลกระทรวงสาธารณสุขเราก็ให้ไปสองร้อยกว่าล้านกรุงเทพมหานครเองนะคะเราก็ให้เงินหนึ่งร้อยแปดสิบเก้าล้านนะคะเพื่อที่ให้เขาเนี่ยไปติดโซลาร์เซลล์แล้วก็จะได้ลดเรื่องพวกนี้ให้โรงเรียนโรงพยาบาลหรือพื้นที่ห่างไกลเพราะฉะนั้นจริงๆมันก็อยู่ในกลไกกองทุนเกือบทั้งหมดหรือวัตถุประสงค์ที่ห้าสร้างความรู้ความเข้าใจความตระหนักอะไรต่างๆการมีส่วนร่วมซึ่งปัจจุบันก็นโยบายรัฐก็เป็นเรื่องลด ซี โอ ทู ก็มีการให้ความรู้เรื่อง Clean Energy for Life ขออนุญาตเกริ่นภาพใหญ่ของกองทุนให้ฟังนิดนึงว่าบทบาทภารกิจเนี่ยจริงๆอ่ะเขามีหลายบทบาทมีหลายภารกิจ
ฟังดูแล้วบทบาทของกองทุนพัฒนาไฟฟ้าเนี่ยจะไปทำโครงการในหลาย ๆ ด้านเลยนะคะท่านรองคะแล้วที่ผ่านมาในปีงบประมาณ
ค่ะ
สองพันหกสิบห้า และปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก เราได้ไปสนับสนุนโครงการในด้านใดบ้างคะ
โครงการเนี่ยก็จะมีทั้งหมดเจ็ดด้านนะคะก็จะมีด้านสาธารณสุขด้านการศึกษาด้านสิ่งแวดล้อมด้านพลังงานด้านสาธารณูปโภคเศรษฐกิจชุมชนแล้วก็ด้านอื่นๆที่เหมาะสมก็มีทั้งหมดเจ็ดด้านนะคะงบประมาณเนี่ยที่เราลงไปเนี่ยปีหนึ่งประมาณ สามพัน ล้านในการพัฒนาชุมชนแต่ปีที่ผ่านมาเนี่ยเราลงไปประมาณ สี่พัน กว่าล้าน แปดพัน กว่าโครงการทั่วประเทศ
ถ้าชุมชนไหนเขาสนใจอยากจะขอสนับสนุนโครงการจากกองทุนพัฒนาไฟฟ้า ชุมชนจะมีส่วนร่วมแล้วก็ขอสนับสนุนโครงการนี้ได้อย่างไรบ้างคะ
คนที่จะได้โครงการชุมชนเนี่ยต้องอยู่ในพื้นที่รอบโรงไฟฟ้านะคะแล้วก็จะเข้ามามีส่วนร่วมโดยการประชาคมโครงการทุกโครงการเนี่ยต้องผ่านการประชาคมระดับหมู่บ้านตำบลมานะคะก็คือต้องเป็นความต้องการของชุมชนจริงๆเสนอโครงการเข้ามาตามขั้นตอนการบริหารจัดการเนี่ยก็มาจากพื้นที่เลยนะคะเพราะว่าจะมีคณะกรรมการพัฒนาชุมชนในพื้นที่รอบโรงไฟฟ้าเนี่ยเขาจะเป็นคนอนุมัติโครงการเป็นคนดูแลโดยคณะกรรมการชุดนี้จะมีภาคประชาชนถึงสองในสามนะคะมีภาครัฐแค่หนึ่งในสามเท่านั้นภาคประชาชนเนี่ยสองในสามเนี่ยที่มาเป็นคณะกรรมการเนี่ยก็เกิดจากชาวบ้านนี่แหละเป็นคนเลือกผู้แทนของเขาเข้ามาเพื่อให้มาบริหารจัดการกองทุนแล้วก็ ผู้แทนเนี่ยก็จะมาร่วมกันพิจารณาแล้วก็อนุมัติโครงการเรียงลำดับความสำคัญของโครงการนะคะโดยให้สอดคล้องกับด้านต่างๆจะเป็นโครงการใหม่ก็ได้หรือจะต่อยอดโครงการเดิมก็ได้หรือจะเป็นโครงการที่อยู่ในแผนเนี่ยของตำบลก็ได้ก็ได้หมดแต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างต้องผ่านการประชาคมค่ะ
เรียกว่ามีส่วนร่วม ในทุกขั้นตอนเลย
ใช่ค่ะ
ค่ะในฐานะที่ท่านรองเป็นผู้บริหารกองทุนพัฒนาไฟฟ้ามาตั้งแต่เริ่มต้นท่านรองมองเป้าหมายและก็มีความหวังที่จะให้กองทุนพัฒนาไฟฟ้านั้นเป็นอย่างไรบ้างคะ
กองทุนพัฒนาไฟฟ้าเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยเป้าหมายเราเนี่ยเราต้องการยกระดับคุณภาพชีวิตนะคะของชุมชนในพื้นที่ รอบโรงไฟฟ้าเนี่ยให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีนะคะแล้วก็มีเศรษฐกิจชุมชนที่ดีด้วยนะคะแล้วก็อย่างน้อยเนี่ยโครงสร้างพื้นฐานในชุมชนเนี่ยต้องดีนะคะที่ผ่านมาก็เป็นไปตามเป้าหมายแต่ในอนาคตเราก็จะบูรณาการเนี่ยวัตถุประสงค์ของกองทุนชุมชนในพื้นที่รอบโรงไฟฟ้านอกจากจะยกระดับคุณภาพชีวิตดีขึ้นชาวบ้านก็ต้องสนใจด้านสิ่งแวดล้อมรอบๆโรงไฟฟ้าด้วยดูแลเรื่องด้านสิ่งแวดล้อมลด ซี โอ ทู ก็จะให้ความรู้เนี่ยถึงระดับชุมชนโดยเฉพาะชุมชนรอบโรงไฟฟ้าทำให้ชุมชนเนี่ยเป็นพื้นที่สีเขียวมากขึ้นมีออกซิเจนมากขึ้นแล้วก็ลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนด้วยที่สำคัญน่ะเราต้องการไดเอทโครงการก่อสร้างนะคะเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยชาวบ้านเนี่ยจะเน้นไปที่โครงการก่อสร้างพื้นฐานเนี่ยเยอะมากซึ่งปัจจุบันเนี่ยโครงสร้างพื้นฐานต่างๆเนี่ยมันมีครบถ้วนแล้วซึ่งกองทุนก็ไปเสริมภาครัฐเยอะพอสมควรนะคะในอนาคตเราก็จะเน้นทางด้านสิ่งแวดล้อมก็จะเป็นชุมชนอีโคนะคะเราก็จะให้ความรู้ด้วยแล้วก็ลักษณะโครงการเนี่ยเราก็จะเน้นทางด้านสิ่งแวดล้อมมากขึ้นและที่สำคัญเนี่ยกระบวนการมีส่วนร่วมเดิมเนี่ยเราจะให้ชาวบ้านเนี่ยมาประชาคมมาร่วมกันแต่เราเนี่ยจะให้ชาวบ้านเนี่ยเข้าถึงมากยิ่งขึ้นซึ่งปัจจุบันเนี่ยเราก็มีการพัฒนาแอปพลิเคชันนะคะแอปพลิเคชันซึ่งชาวบ้านเนี่ยสามารถ โหวตเลือกโครงการเนี่ยผ่านแอปพลิเคชันได้นะคะตอนนี้เรากำลัง test อยู่ว่าชุมชนเมืองถ้าเราโหวตผ่านแอปพลิเคชันเนี่ยชาวบ้าน สนใจไหมเหมาะสมไหมแล้วประเมินแล้วมันได้โครงการที่ดีไหมหรือถ้าพื้นที่ห่างไกลชาวบ้านจะสะดวกไหมก็คิดว่า เอาระบบ ไอ ที เนี่ยมาช่วยในการประชาคมในช่วยในการเข้าถึงแหล่งเงินรวมโดยเฉพาะถ้าเรื่องร้องเรียนในพื้นที่นะคะหรือเรื่องที่อาจจะโดนกีดกันไม่ได้เข้าถึงโครงการก็ร้องเรียนผ่านแอปพลิเคชันได้ทั้งหมดแล้วก็ให้ความรู้ชาวบ้านก็คือเราจะ
อืม
วางแผนให้เป็นระบบก็เป็น ชุมชนอีโคไปเลยนอกจากคุณภาพชีวิตที่ดีแล้วต้องมีความยั่งยืนด้วยแล้วก็เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมด้วยค่ะ
ค่ะท่านรองคะฟังดูแล้วชุมชนรอบโรงไฟฟ้านี่สามารถเข้าถึงการขอสนับสนุนโครงการจากกองทุนพัฒนาไฟฟ้าได้ง่ายขึ้นมากเลยนะคะและที่สำคัญค่ะเป้าหมายโครงการต่างๆก็จะเน้นไปที่การพัฒนาคุณภาพชีวิตและการพัฒนาคุณภาพสิ่งแวดล้อมด้วยนะคะวันนี้ได้ทำความรู้จักกับบทบาทภาระหน้าที่ของกองทุนพัฒนาไฟฟ้าและการมีส่วนร่วมของชุมชนโดยรอบโรงไฟฟ้านะคะในการที่จะช่วยพัฒนาสิ่งแวดล้อมไปด้วยกันค่ะขอบคุณท่านรองค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ